เอา สวัสดีครับ อยู่กับช่อง จ่าตุ้ยคนชอบแมคโครนะครับ วันนี้พามาดู สีส้มครับ ลงไถ โอ้ลุยเลยครับ มาด้วยกันทั้งหมด3คันนะครับวันนี้นะครับ คันนี้เป็น L5018SP นะครับ ไกลๆตรงนู้น อันนู้นเป็น36นะครับ ตรงนี้เป็น9540นะครับ แต่ตอนนี้จะพามาดู5018ก่อน รถคันนี้เพิ่ง ครบ400ชั่วโมงนะครับเมื่อสักครู่นี้เอง นะครับ ก็ลงไถนานะครับ อยากจะเดินนะครับ แต่ว่า เดินไม่ไหวครับติด คนติดครับก็เลยต้องยืนอยู่อย่างนี้แหละครับ ซูมได้ไหมเนาะ ซูมได้ซูมได้ เพิ่งได้400ชั่วโมงนะครับ L5018SP เป็นตัวใหม่นะครับของ50แรงนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักนะครับเดี๋ยวจะไปขอลองขับคันนี้ดูเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะไปขับ95ดูนะครับ คันนี้คันใหญ่นะครับ95ฝนตกหลายวันแล้วนะครับก็เลย ไถ ลองของใหม่ครับ ผาน6นะครับ เอา โอ้ ดินค่อนข้างนิ่มนะครับ ต้องขออภัยเด้อพี่น้อง เดินไม่ได้ครับติดลมก็เลยใช้วิธีการซูมเอานะครับ ภาพอาจจะมีกระตุกมั่งมี หดมั่งมีขยายมั่งก็ต้องขออภัยครับ รถคันนี้ก็เพิ่งถอยมาได้ประมาณปีหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ถอยมาประมาณปีหนึ่งแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็จอดไว้ซะส่วนมากนะครับ ก็ ทีนี้ก็เลยไปเอา มาทำงานนะครับ เท่าที่สอบถามคนขับนะครับ น้องบอกว่า ในเรื่องของอัตราการกินน้ำมันก็ กินเหมือนกันนะครับ เป็นธรรมดาครับรถใช้กำลังมากนะครับ วิ่งตัวเปล่า บนขี้เลนเนี่ยนะครับบนท้องนาเนี่ยมันก็หนักพอแล้วนะไหนจะลากผานอีกนะครับมันก็เลยธรรมดาครับ อ้าว โดนตอมั้งเนี่ย เอา โอ้ ถามคนขับว่าเกียร์ไหนบอกว่าเกียร์2ครับเกียร์1ก็ช้าไป นะครับ ก็เลยไถเกียร์2 6 นาทีกว่านะครับ เดี๋ยวจะให้ชมกันทั้ง 3 คันเลยครับ วันนี้จัดเต็มครับสัก 3 คลิปนะครับ วันนี้นะครับ ก็ อย่าลืม กดถูกใจครับ กดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อมีกำลังใจนะครับ ในการทำงาน ของรถไถสีส้มนะครับ กับสไตล์จ่าตุ้ยคนชอบแมคโครครับ สวัสดีครับ